Yamaha SR 400 Final Edition Limited รุ่นสุดท้าย เตรียมเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษ และเป็นรุ่นสุดท้าย นั่นก็คือ SR 400 Sport Classic เครื่องยนต์สูบเดียวแบบ Big Single ก่อนหน้านี้ Yamaha ได้เปิดตัว SR 400 Final Edition ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 และครั้งนี้จะเป็นการเปิดตัว SR 400 Final Edition Limited ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวช้าสุดก็คือที่งานมอเตอร์โชว์ 2026 ระหว่างวันที่ 25 มีนาคม ถึง 5 เมษายน พ.ศ. 2569 นับเป็นช่วงเวลาอันสำคัญของตำนานความยิ่งใหญ่ Yamaha SR 400 ที่ได้สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนานเป็นเวลา 48 ปี มันถูกผลิตครั้งแรกในปี 1978 และผลิตมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบ 50 ปี เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีสายการผลิตที่ยาวนานที่สุดของประเทศญี่ปุ่น น่าเสียดายครับว่ารุ่นสุดท้ายของ SR 400 กำลังจะเกิดขึ้น หลายคนอยากให้ Yamaha ผลิตต่อไป แต่ว่าด้วยกฎหมายใหม่ของประเทศไทยที่มีการบังคับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นที่มีขนาดเครื่องยนต์มากกว่า 125 ซีซี ต้องมีการติดตั้งระบบเบรก ABS แต่ว่า SR 400 ไม่สามารถทำได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ญี่ปุ่นก็เจอปัญหาเดียวกันครับ เพราะว่ากฎหมายของญี่ปุ่นมีการบังคับใช้ในปี 2021 หรือพ.ศ. 2564 SR 400 ก็ไม่สามารถติดตั้ง ABS ได้ รวมถึงมีการบังคับมาตรฐานไอเสียระดับ Euro 5 ก็เลยทำให้ SR 400 รุ่นสุดท้ายของญี่ปุ่น ออกวางขายในปี 2021 เป็นปีสุดท้าย ความจริงแล้ว Yamaha Motor ญี่ปุ่นก็มีแผนจะยุติการผลิตตั้งแต่ปี 2021 แต่ว่าเมืองไทยของเรานั้นได้ร้องขอให้มีการผลิตต่อเนื่อง เพราะว่ากฎหมายของเมืองไทยยังไม่มีการบังคับเรื่องของ ABS ก็เลยทำให้ประเทศไทยของเราเป็นเพียงประเทศเดียวที่ยังมี SR 400 ออกจำหน่ายมาถึงปัจจุบันนี้ครับ อย่างไรก็ตามในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านมักจะแซวยามาฮ่าว่า มีการผลิตรุ่นสุดท้าย Final Edition ซ้ำแล้วซ้ำอีก ความจริงแล้ว มันคือ Final Edition ที่ญี่ปุ่นครับ ไม่ใช่เมืองไทย หลายคนยังคงเข้าใจผิดมาถึงปัจจุบันนี้ และล่าสุด SR 400 Final Edition ก็เกิดขึ้นแล้วในเมืองไทย มาดูกันครับว่ารุ่น Limited ในปี 2026 หรือพศ 2569 นี้ จะมีอะไรเป็นพิเศษบ้าง จากกระแสข่าวล่าสุดยืนยันว่า รุ่น Limited จะมีจำหน่ายเพียง 700 คันเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ